ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติ สุผู้สุคนครับ กับมื้อนี้ นะครับ อ่าสิมาเบิงอ่า การตัดเข่าครับพี่น้องการตัดเข่าซึ่งการตัดเข่า อ่าหลายคน นะครับอาจสิ ยังบ่ทันได้เฮ็ด <laughs> บางคนก็บ่มั่นใจครับพี่น้องว่าตัดเข่ามันสิดีบ่น้อและตัดเข่าแล้วมันสิตายบ่น้อนะครับประมาณนี้มีความกังวล ตัดสิตัดแบบใดนะครับ ตัดประมาณส่ำใดเข่าจักเดือนจังสิตัดได้ นะครับพี่น้องแล้วการตัดเออต้องตัดอยู่ในดินที่มันซุ่มประมาณใดก็อาจจะมีความสงสัยครับพี่น้อง ครับพี่นี่ครับอันนี้ผมจากอยู่หน้านะครับพี่น้องหน้าหน้าเจ้าของนี่แหละครับหน้าผมนี่แหละ ในการตัดนะครับก็คือเข่าผมนะครับพี่น้องอันนี้นี่อันนี้ให้ให้กำลังสิตัดนะครับสิตัดในเบิ้ง เข่าสองเดือนครับพี่น้อง อันนี้คือเข่าสองเดือนนะครับพี่น้อง ถามว่าเป็นหยังจังตัดเข่าสองเดือนตี ประมาณถ้าเข่ามันแก่กว่านี้ ก็แล้วแต่เพิ่นครับพี่น้องแล้วแต่ความสะดวกเด้นะครับถ้าจะให้มันดีก็คือให้ดอกให้ดอกหญ้ามันแก่ก่อนพี่น้องก็จังตัด แต่อันนี้คือผมมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ครับก็เลยเอาเวลาความสะดวกของเจ้าของ นะครับประมาณ สองสาม เดือนก็สามารถตัดได้เบิ้ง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 สภาพครับพี่น้อง ที่นี่ อ่าตัดครับพี่น้อง ตัดนี่อันนี้มันต้องดินซุ่ม หรือมีน้ำครับพี่น้องคันเราตัดดินแห้งมันก็สิตายเด้ นะครับต้องสังเกตเบิ้งจังจังอันหน้าหน้านี่ครับ อันมันสิมีน้ำเด้พี่น้องนะครับ บัดที่นี่หลายผู้หลายคนก็ถามว่า แล้วหน้ามันหมองน้ำแน่บ่น้ำแน่ตัดบ่คาดินซุ่มตัดโลดครับพี่น้อง ตัดซ้ำใดบ่นี่เอาพี่น้องมาเบิ่งตัดซ้ำใดอันนี้คือผมตัดมือมือว่านนี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งดีๆครับอันนี้คือคือผมตัดมือว่านเบิ่งมันโป่งขึ้นครับพี่น้องอันนี้อันนี้คือเขาโป่งเนี่ยผมตัดมือว่านข้าวแรง นะครับมื้อนี้ก็วันที่ เท่าไหร่ละมื้อนี้ฮะ สี่บ่ นะครับ สี่กรกฎาคมเนาะอืมคันจำบ่ผิดว่า อืม <laughs> บ่ไกลจำวันที่ครับพี่น้อง อันนี้คือคือทดสอบครับพี่น้องอันนี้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 คือมือผม นะครับพี่น้องตัดก็ขึ้นมาจาก ประมาณสองข้อมือครับพี่น้อง ให้นี่เหตุผลที่ตัดหญ้าหลายครับพี่น้อง หญ้า อืมหญ้าหลายหญ้า บ้านผมเอิ้นหญ้าไข่เขียดเนาะหญ้าดูกอึ่งแน่ หญ้าห้าขาวแน่ครับพี่น้อง บัดที่นี่ตัดแล้วเป็นยังไงจีเดี๋ยวคลิปหน้าจังมาติดตามครับพี่น้องว่าตัดแล้วเพราะว่าผมผมตัดเป็นประจำนะครับพี่น้องตัดตัดอยู่หน้า การตัดก็สามารถหนึ่ง ประโยชน์ของมันก็เฮ็ดให้ใบข้าวน้อยลงครับพี่น้อง แล้วก็ไปเฮ็ดทำลายระบบการเจริญเติบโตของต้นหญ้าลงนะครับ ยิ่งหญ้ากำลังเป็นดอกแห่งดีครับพี่น้องกำลังสิเกียบัดที่นี่ผลที่ประโยชน์ได้ก็คือใบข้าวครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อใบข้าวที่เฮาตัดครับพี่น้องมันสิลงในนาเฮาเด้มันสิอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็สิเปื่อยก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดอืมชนิดหนึ่งถ้าผู้ใดมีอ่าคันบ่ขี้คร้านว่านะพี่น้องก็ฉีด <laughs> อ่าฮอร์โมนอิหยังนะครับหรือจุลินทรีย์อิหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องลงไปก็สิดีครับพี่น้องอันนี้ผมผมเฮ็ดนาตามกระเยิ่มนี่นี่ครับพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ครับนี่อันนี้ครับพี่น้องนะครับอาศัยใบข้าวใบหญ้านะครับโลนลงนะครับคิดว่ามันก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวปัดที่นี่การตัดสิเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการตัดครับพี่น้อง
ครับอันนี้คืออุปกรณ์ครับพี่น้องกระติกน้ำเด้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ดำรงชีพอันนี้ก็น้ำมันอันนี้ก็กล้วยกินย่ำเมย <laughs> เครื่องตัดหญ้าครับพี่น้องแล้วแต่พี่น้องมีเด้อนะครับบัดที่นี่เบื้องใบนะครับอันนี้อันนี้ผมผมใส่ใส่ใบใบตัดเข่าครับพี่น้องที่เป็นมันที่เป็นใบใบใบยาวเด้นะครับข้างละประมาณฟุตพุ่นละนะครับอันนี้อันนี้คือฟุตหนึ่งครับพี่น้องข้างละฟุตเป็นหยังคือใส่ใบยาวครับมันได้มันได้เร็วครับเหตุผลเออบ่มีหยังครับพี่น้องขั้นใบสั่นมันน่าแล้วตะเละตะเละตะเละอยู่นะครับส่วนที่ย่างแล้วเนาะเมื่อยได้ปวดขานะครับพี่น้องก็เลยใส่ใบ